ครับจบไปอีกหนึ่งวิชานะครับในเรื่องของการสร้างความตระหนักในเรื่องของการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ก็เป็นการให้ความรู้ของอาจารย์กนกรัตน์ดอกแก้วนะครับ ก็จบไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่เราควรจะสร้างจิตสำนึก สร้างความตระหนักในการที่จะช่วยกันปกป้องสถาบันหลักของชาติไทยนะครับ ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ครับวิชาต่อไปนี้คือเป็นโครงการพระราชดำริเราเห็นว่าในจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะอำเภอเรานะครับอำเภอท่าใหม่นั้น เรามีศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ให้ความรู้ สร้างการเกษตรกรรมให้กับทางชาวบ้านในชุมชนให้มีรายได้นะครับ มีความมั่นคงในชีวิตนะครับ และอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยที่ให้คนทั้งประเทศได้รู้จักทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้ว่าเราจะ มาเรียนรู้ร่วมกันว่าในเรื่องของการพระราชดำริในชุมชนของเรานั้น มีอะไรบ้างนะครับ และมีความสำคัญต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ พบกับ อาจารย์อารินันท์โสภานะครับครูอาสาสมัครของเรานั้นได้มาให้ความรู้กับพวกเราในวิชานี้ขอให้พวกเราติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารีนันท์โสภา ครูอาสาสมัครกศน.อำเภอท่าใหม่ ศาสตร์พระราชาโครงการพระราชดำริส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและคำนึงถึงความเป็นอยู่ดีมีสุขของประชาชน ทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษา ต่อยอด พระราชกรณียกิจและโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยปัจจุบัน โครงการจิตอาสาพระราชทานได้ดำเนินกิจกรรมตามแนวพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง และขยายขอบเขตครอบคลุมพื้นที่จังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ จึงต้องมีระบบการบริหารจัดการที่ดี มีผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อให้การดำเนินการโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถแก้ปัญหาในแต่ละพื้นที่ได้ถูกต้อง ตรงตามความต้องการของชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศและความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างยั่งยืน รวมถึงให้ข้อเสนอแนะ งานด้านจิตอาสาในหลาย ๆ ด้าน สามารถปรับสภาพปัญหาในพื้นที่ ให้ข้อเสนอแนะจิตอาสาในภูมิภาค เพื่อให้ศูนย์อำนวยการ นำมาวิเคราะห์ในการพระราชทานความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมต่อไป กับครูและผู้ช่วยครูให้กับจิตอาสาในรุ่นต่อไปได้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ที่ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงนิเวศและเป็นศูนย์อนุรักษ์จัดการทรัพยากรชายฝั่ง ภายในศูนย์ร่มรื่นและสวยงาม มีกิจกรรมให้ทำอยู่มากมาย เช่น เยี่ยมชมจุดเรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ภายในพื้นที่ของศูนย์ การเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูน เดินชมหรือพายเรือแคนูไปตามผืนป่าชายเลน ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ รวมถึงศึกษาเรียนรู้แนวกิจกรรมจิตอาสาที่โดดเด่น ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน คือกิจกรรมการสร้างบ้านปลาจากซ้งเชือก โดยการนำเชือกมาผูกเป็นซ้ง แล้วนำไปวางกลางทะเลบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน ซ้งเหล่านี้จะเป็นเสมือนปะการังเทียม ดึงดูดสัตว์น้ำให้มาอยู่ร่วมกัน เป็นแหล่งอาศัยของและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำขนาดเล็ก ซ้งเชือกเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน สามารถย่อยสลายได้เอง โดยไม่สร้างมลพิษในทะเล การสร้างบ้านปลาจากซ้งช่วยฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อให้สัตว์น้ำได้เข้ามาอยู่อาศัยและเพาะพันธุ์ ศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน จัดกิจกรรมสร้างบ้านปลาขึ้นอย่างสม่ำเสมอ โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมทำซ้งเชือก ถ้าใครดำน้ำเก่งก็สามารถร่วมเป็นจิตอาสานำซ้งไปวางกลางทะเลได้ ศูนย์พัฒนาไม้ผลพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี คอมมิวนิสต์ขยายตัวลงมาทางใต้และยึดเทือกเขาสอยดาว เป็นฐานที่มั่นเรียกว่าเขตงาน 206 แผ่อิทธิพลจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ระยอง และจันทบุรี มีพระราชดำริให้ใช้ยุทธศาสตร์การพัฒนาเพื่อความมั่นคง ช่วยลดอิทธิพลและความคิดขัดแย้งคนไทย ศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี พระราชทานพระราชดำริเมื่อพุทธศักราช 2521 เรื่องการทำสวนผลไม้ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ว่าในอนาคตจะมีการขยายสวนผลไม้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าจังหวัดจันทบุรีจะมีปริมาณฝนตกมาก จำนวนวันที่ฝนตกมีมากกว่าครึ่งปี จนเกิดน้ำไหลหลากท่วมจังหวัดจันทบุรีเป็นประจำ แต่ฤดูแล้งจะขาดน้ำ พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินสวนผลไม้ มีลำคลองพาดผ่านพื้นที่ในสวนอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีจำนวน 109 ไร่ จัดทำเป็นแปลงผลไม้